ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะเรามาดูข่าวของป๊อบนิธินะคะกับเป้ยปานวาดกันนะคะแห่เป็นห่วงป๊อบนิธิหลังเป้ยปานวาดเผยโมเมนต์ครอบครัวที่ญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆค่ะสำหรับครอบครัวของเป้ยปานวาดและป๊อบนิธินะคะที่แม้ว่าทั้งคู่นั้นจะยุติฐานะสามีภรรยาแล้วก็ตามแต่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ได้ดีเสมอมานะคะโดยได้พาลูกๆไปเที่ยวด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นประจำค่ะและล่าสุดนั่นเองทั้งคู่ก็ได้พาลูกๆไปเที่ยวญี่ปุ่นสัมผัสอากาศหนาวกับหิมะโปรยปลายนะคะโดยสาวเป้ยเองก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมเผยให้เห็นถึงโมเมนต์ช้อปปิ้งเดินเที่ยวท่ามกลางหิมะโปรยปลายแต่ก็มีช็อตที่ถ่ายอดีตสามีนะคะเดินขากระเพกใช้ไม้เท้าทำเอาหลายคนถามไถ่ถึงอาการของหนุ่มป๊อปด้วยความเป็นห่วงกันเลยค่ะแม้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเดินนานทำให้เมื่อยขาหรืออยู่กับความหนาวเย็นนานเกินไปทำให้มือเท้าชาหรือยังไงเราก็ไม่ทราบได้นะคะแต่ภาพที่เห็นเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเพราะอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวกันเลยค่ะโดยภาพของเขาจะน่ารักขนาดไหนนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ